ให้โยมกลับไปบ้านไหว้พระ สวดอิติปิโสพุทธคุณเนี่ยใครที่ติดขัดเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานเป็นหนี้เป็นสินให้โยมกลับไปบ้านไปสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สิบเก้าจบกำลังวันพฤหัส โยมไปสวด และต้องตั้งจิตให้ดีๆระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเท่านั้น หลังจากที่เราเนี่ยได้ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติ แผ่เมตตา อย่างน้อยที่สุดโยมที่ติดขัดนะ ขอให้ไปใส่บาตรองค์หนึ่ง แล้วก็ ข้าวพระพุทธเนี่ยขอขอโยมควรจะถวายบางทีบ้านโยมที่อับอับไม่มีพระเดินเนี่ย ไม่มีพระเณรไปเดินบิณฑบาตให้โยมอ่ะ เอาข้าวพระพุทธถวายข้าวพระพุทธอิมังสูปะพยัญชนะสาลีนังโภชนานังอุตกังวลังปูเชมิ ชีวิต ของคนที่ไม่ได้สั่งสมทุนบุญกุศลเนี่ย เวลามันตกอับนี่นะโยม ชีวิตลงพลุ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 ลวดไม่มีเหลือเลยโยมขอให้ญาติโยมเนี่ย หมั่นเก็บทุนขอยืมคำหลวงพ่อโตมาใช้ ท่านบอกว่าลูกเอ้ย บุญเจ้าไม่สร้างทุนเจ้าก็ไม่มี และเวลา ที่ต้องการเนี่ยมีแต่ขออ้อนวอนไม่ได้หรอกไม่ได้ดังใจ ต้องสร้างทุน เมื่อสร้างทุนมีบุญกุศลแล้ว ต่อไปในอนาคตน่ะ ถึงเทวดาฟ้าดินถ้าโชคชะตามันขึ้นแล้วเนี่ย โชคชะตาฟ้าดินก็เอาเจ้าไม่อยู่หมายความว่าชีวิตก็จะรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุดจุดจบ